โลสวัสดีครับ วันนี้กับผมคนเดิมแมนพูครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Five Nights at Freddy's โฟ เล่นกันไหมครับผู้ผม ไม่กล้าเล่นเลยโอ้ย ต้องใส่หูฟังอีกก็ตาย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 นี่ครับไม่รอดแน่เลยครับ ตัวช็อกตายไหมเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้ย โอ้โห ผมไม่กล้าพูดเลยโอ้ยเปิดเพลงฟังดูไหมอย่างนี้เนี่ย เปิดเพลงเราเล่นไปด้วยโอ้โห ชิบหายแล้วนะฮะ โอ้โหเสียงระฆังแม่งก็โคตรน่ากลัวเลย โอ้โห เอาแล้วไงครับเริ่มนะครับ โอ้โห ผมจะไม่มาเร็วขนาดนี้หรอกนะครับ เดี๋ยวว่าทางไหนวะ ไหนวะทางไหนวะ ทางไหนวะ ทางไหนวะ โอ้โห โอ้โหตาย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  เสียง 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 เสียงทำอะไรครับ ปิดหน้าก่อนเลยผม โอ้ไม่มีอะไร โอ้ตายตาย เฮ้ยดูข้างหลังก่อน เฮ้ยค้างค้างค้าง ไม่มีอะไร โอ้ตายตาย โอ้ยพี่ครับ ตีสองแล้วเหรอ โอ้โหตาย โอ้โห ตีสองแล้วตีสองแล้ว เสียงมันมาเหรอครับเสียงมันมาเหรอโอ้โหผมใจหายที่เปิดไฟแต่ละทีเนี่ย โอ้โหผมนี่ขนลุกเลยทีเดียวครับ มันมาอย่างนี้เหรอพี่หมี โอ้ โห ต้องใส่หูฟังแล้วโอ้โหพี่หมีไปเลยฮะอย่ามายุ่งนะผมยิ่งกลัวๆอยู่ เฮ้ย มันไปดิ โอ้โห มีตีแล้ว ขอยังไม่มีตัวอะไรมาก็พอผมไม่อยากเจออะไรทั้งสิ้นตอนนี้ อืมไม่มีที่ตายเลย เดี๋ยวตอนจบมันจะมาผมนี่เสียวเลย เสียงอะไรวะ ฮัลโหล ปุ๊บ โอ้ โอ้ยค้างค้างค้าง เฮ้ยอย่ามาตรงนี้ดิ ผมนี่เสียว วันนี้ก็ ตีห้าแล้วผมนี่แค่ demo นะแค่ทดสอบเกมเฉยๆผมไม่กล้าเล่นแบบจริงๆจังนะ โอ้โหไฟ โอ้โห ฝั่งนี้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 มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อ๋อฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอ้โหไม่กล้าดูเลย โอ้ผมปิดเสียงอะ โอ้ตายตายตาย หมดเสียงเลยเฮ้ยโอ้โห โอ้ตีห้าคนลุกคนลุกตอนนี้คนลุกโอ้ไม่ไหวไม่ไหว ไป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  โอ้ไม่เจอตัวอะไร ข้างหลังข้างหลังโอ้ ตีห้าเออ ไม่เล่นแล้วกำลังทดสอบไปเฉยโอ้ไม่ไงหรอกครับแค่ทดสอบนั่นเฉยครับโอ้ ไปแล้วครับสวัสดีครับ ไปลืมไปถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับชอบมากๆกดซับนะครับถ้าอยากให้ทำจริงๆค่อยว่ากันนะครับสวัสดีครับ